มาพี่น้องซุกแล้วเขากลับมาเปิดเบิงึงโอ้ว่าคุณอ่ะปั๊ดออกไอทุกคนนี่คือขนมกล้วยนะพี่น้องมาได้จ้ะกินนํากันทุกผู้ทุกคนเลยสบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกิเทพกับสาวๆากีง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวเนี่ยราจะพาเป็ดขนมนะพี่น้องขนมหวานเนาะ ขนมกล้วยเนาะนี่มากล้วยเหรอกล้วยน้ำนี่แหละทำนี่กับพวกแหง่แหละอักซิเมอล์ไอขนมกล้วยเล้ก็้าวไปตองนึ่งไปตง <c oughs> องกันเอากือบมได้ล้นเลยพี่น้องพอเพิ่นเหี่ยวอยู่แล้วเพิ่นเหลืองอยู่แล้วเนาะไปตองกันไ่ค้าเทมให้แบบจุกๆเลยเลยูเงินเจ้าของมันโป่งพอทันมันตัดดุต้นกล้วยกับบ่หลายต้นเลยบักต้นมันมาแกงกับพวกแหงมั้านร องบุทันเขาก็จีกใบตองก็นำพี่น้องอันนับเลกเช็ดใบตองจบจุ๋แล้วเขาค่อยไปตูขั้นตอนอื่นอันสมมไหมคะแถมม่รถใบตอง,ตงทีมแน่ยครึ่งหนึ่ง พี่น้องมัน,นอันเขาจีกแล้วแล้วน้อเขาก็สิมาตัดให้อันเก็บหัวเก็บท้ายนะมันระเบียบเรียบร้อยเช็ดแล้วเด้อจั๊กพี่น้องไปตรงตรงก็ไม่ค่อยงามลายขั้นตอนนี่ยเห็ดขนมมันเป็นแบบนี้แหละมันบได้ง่ายคือของข้าวนะพี่น้องของข้าวนี่ปุ๊บปุ๊บปั๊ปปบเรียบร้อยเห็ดขนมนี่ยตรงพิธีพิถันเน่จักหน่อย มันโดนเฮ็ดท่านึงแต่ว่าอันอันมันเฮ็ดย่างเนี่นเฮ็ดง่ายก็คือของข้าวเฮ็ดง่ายกว่ามันโดนเติมอันบหวานแน่นะกินแต่ของข้าวไยให้อันจะขาดน้ำตาล <laughs> เฮ็ดแต่ของข้าวไยกินของหวานน้ำ สองก็พอเท่ากันอันน้อยอันงาอยู่มาพี่น้องมาหนิเอาสิพามักพร้าวนี่เอากระพานแล้วนะตัวนี้เอาน้ำออกใชใ้สองหน่วยปุ้นะใช้หลายเถอะได้ซื้อมาแล้วเบิดนี่แหละ ชใช่หน้าค่อยเฮ็ดไปน้ำกิดไปน้ำ พอดีมาพามพอดีใส่ขนมนี่แหละพอดีมาแ้บนี้เขาก็จะพาเครื่องน้่นี้เพื่อขูดเอาเนื้อเพิ่นไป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 ไกลๆสีมน้ำก็ได้หวานดูแต่หวานปนได้พามคล้คยพี่ตัวอควยไม่ต้องมีต่บุญ เป็นแล้วใส่อันขนมเคนวะดูอ่อนเถอะอ่อนวะต้องตองแก่กว่านี้ตะมังนี่ได้อยู่ตะมังนี่ตีมั่งใหญ่สิสือมั่งใหญ่ผัดอันอ่อนมั่งน้อยผัดแก่เนี่ยขาวะเบิ้งภายนอกบดได้ตัวนี่ดูนะเป็นวุ่นเลยคนว่าใส่สองหน่วยมันสิหลายปวดบัวมันบวหลายแล้วบปได้น้อยเดียวนะมันบวเป็นตัวนี้ใครอยู่นี่แต่ตัวนี้ก็ยังอ่อน kè con này chắc ngoài bật lại ơi ơi nói chuyện mình nào mình này không mặc kẹ mà quay mà xích เฮ็ดขนมแล้วมันคั้นคั้นให้เพื่อนแบบนุ่นๆเถอะนะแล้วก็ผสมแป้งก็เอาประมาณห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลได้แล้วบ้างไปละแต่สร้างยุทธ์เ,เือนปูไม่เอาลงมา เอามือเนี่ยจะสร้างก็ได้แหละเอากระทีมามือขยับบ้างถุงมือก็ได้น้อยบอเอสถ้าพี่เอจะใส่โบไดเป็นคนมือใหญ่นะจะใส่เบอเอมถ้าเบอเอสเนี่ยแบบใส่แบบสามเพื่ออะไขาดขาดอด,ดมันใส่เนี่ยเอากระขยับมานนี่เลยได้พึ่งเลย <S <S บีบน,นี่เลย <S <S ถ้ามีอันแนวกดๆๆกดกดมันก็ง่ายอยู่ อันนี้ครับโม,มีมือบีบอ่ะแต่จริงๆมะกรูดต้องงอมกว่านี้เราเพียงหาอะไรอะไรแต่กลัวสำนีแต่จริงงอมกว่านี้มันจะหอมแล้วก็หวานกลัวฮะมันก็เลยจังบีบงไงถ้า,าง,งอมกว่าน,นี้มันอยากแบบแข็งๆแน่จังหน่อยนจะบีบเนี่ย จรง่ต้องมุ่นหลก็ได้ให้มันมีแบบเนื้อแบบเป็นฮอร์เยำแน่กลวยงอพวกนี้มันจะบีบง่ายกว่วเอาได้หลๆพี่น้องต้องการิิไปอันคนแป้งมาวันนี้ขั้นตอนอเอาแป้งลงเดยพี่น้องเดี๋ยวฮอที่ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนี่ใส่ลงไปให้เบิดเลย มันบ้ได้หวานหลมันตาลอันนี้นก่อนกาใส่น้ำตาลใส่ขาวเอาชิกาอันเกลือมันนี่ยามัเข็มอำลลมมันจะเสพ <c oughs> เดี๋ยวจะใส่สแป้งอันนี้เป็นแป้งเท้า เป็นทเท้าแยม้มมมอันนี้อือหืออันนี้เป็นแป้งมันอันนี้แป้งข้วเจ้า แบบแกาให้มันแบบเท่าๆกันอ๋อไปดาวหอกกับกะทิีปน้องคนให้มันเข้ากัน ใส่กะทิลงไปเองนวนวดให้จนแบบว่าส่วนผสมเข้ากันดีๆให้เมันน,นนุ่มเลยเนียนนุ่ม <laughs> ได้ดเท่าน,น,นี้แหละค่ะอ่อนไปลงก็เลยเรียบหอย้อยก็ที่เตรียมห่อเดี๋ยวดังไฟก็ไป่้องค้างโมออก,ก่อนจังซิมมหอเนอะ พี่น้องมาห่อแล้วได้บ้านี่ก็จะห่อเป็นีแหละง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้องก็เลี้ยงไปเลยใส่ซึมงไปเลยมาด้วยพี่น้องไปมักกินขนมกล้วยมาเอาเด้อจ้ะเห็ดเพื่อ,อไหลายอยู่อู้เมยพี่น้องเอ้ยม่คุยนะก็เ,เห็ดไปหลายอันแล้วได้คุยลืมเอามากล้วยอันนี้ใส่ทั้งหน้า อีนายคิดลืมเห็นบ่เด็ยเพ่อฝันมาอยู่มปจะเอามากรยใส่วันนี้นะลืมไปมไปหลายห่อแล้วย่าไม่ได้เ็ดขายเ็ดขายไม่ไงเลยคืออันมีอันเลื่อนบ่มีเหมือนชัวร์อนเขายเขาด่าหัวเลยไม่ไงเท่าแล้วให้อภัยไม่ไงแน่ของคุณกระิเรือดมาโอ้ยสัมพันธ์เจ้บกว่าเท่าค่อยกว่าไปจันหลายพี่น้องเออ พราะมันม่วนได้ซื้อเนาะแต่ว่าใจจริงค่อยๆกับโบได้ว่าค่อยเท่าได้ล่ะพรากับบอยยอมเท่าคูอกันล่ะแต่ว่าอันอันคนอื่นว้าน่าบบได้เลยว้าว่าจะห่งเท่าเนี่ยเครียดได้ถ้าจะห่วงว้าเองนะได้อยู่นะเอาพี่นองบาเนี่ยผีรองยามวินอ่ะแล้วก็ห่อไปเรื่อยๆจนเบิดหมดแล้วพี่น้องเอาไปนึ่งเนาะ พี่น้องห่อสุดท้ายละห่อสุดท้ายอยากห่อใหญ่หน่อยเอ้าห่อกระจุ่งไว้ทึ่งกลางให้มีไอ้น้ำขึ้นมาโอ้โหไปตรงแตกขนาดมันเหี่ยวแล้วยังแตกด้วยคือเก่าแห่อกระชิบโป๊กไว้จะสิไปพี่น้องเอาไปนึ่งมันนี่โอ้โหน้ำมันหนึ่ง,ง,งฟุตละ เรียบร้อยถ้าแต่หนึ่งซุกประมาณ1ิบหนาที มเดี๋ยวหานี่มาปป่งมองกันสุกแลวพี่น้องเลยมันร้อนมันร้อนเอ้านั่งนี่แหละเด็ด จงประสงมานพี่น้องมาดูสิเกิดพระอกพบนางโมลา <c oughs> พี่น้องปวนะนะแต่แสบวะ ซีซันมะพร้าวอ่อนผมผู้เหนียวนุ่มสูตรนี้ทำขายรับรองรวยเราไปสั่นละมา,ม,มาเอาได้พี่น้องเหนียวนุ่ม หวานมันกำลังดีบาหวานแหง้งว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำตาลาากกเลยมะกขือเปี๊จะมีความหวานหอ,อมมะเขือเนื้อมะกขือเน้นๆเลยมาดูปลามันเย็นเน้แบบสกัดเพลินเลยแหละสกัดกินเลยมันเย็นมาดูพี่น้องเ,เ,เพิ่มเพิ่มน้ำตาลในเลือดเป็น <c oughs> ของข้าวเหรอเลือดเป็นของหวานอนะ่ะ อ๋อนี่ก็คือขนมกล้วยเนาะทางไดเอินแบบไดเน่พี่น้องอันนี้กลับมาจากขนมไทยค่ะรับมาจากไทยค่ะบอ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะไปมกักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพ่อกันใหม่คลิปหน้าสาบายดี